สวัสดีครับ สัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องหนึ่งที่ร้อนมากในโซเชียลมีเดีย เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ จากชายแดนไทยกัมพูชา ภาพที่เห็นคือกลุ่มคนจีนกำลังเข้ารื้อถอนรั้วลวดหนามที่ทหารไทยเพิ่งเอาไปติดตั้ง แล้วก็มีภาพคนชูธงชาติจีนด้วย โห ภาพมันดูแรงมาก แล้วคนก็ถกเถียงกันไปต่างๆ นานาว่า นี่มันเกิดอะไรขึ้น เรากำลังจะเสียดินแดนหรือเปล่าทำไมเขาถึงกล้าทำขนาดนี้
ใช่ค่ะ ภาพมันกระทบความรู้สึกคนไทยอย่างรุนแรงเลย เพราะมันไม่ใช่แค่การรื้อรั้วธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันมีสัญลักษณ์บางอย่างที่ไปสะกิดแผลเก่า แล้วก็ความกังวลที่ฝังลึกอยู่ในสังคมเรา ทั้งเรื่องอธิปไตยเรื่องพื้นที่ชายแดนที่เปราะบาง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือเรื่องอิทธิพลของทุนต่างชาติ ที่หลายคนรู้สึกว่ากำลังคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ
เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เรื่องราวที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ความขัดแย้งเล็ก ๆ เรื่องรั้วกั้นทำไมถึงสามารถจุดไฟให้กลายเป็นดราม่าระดับประเทศได้ ส่วนประกอบอะไรบ้างที่ทำให้เหตุการณ์นี้มันระเบิดขึ้นมา เราจะมาแกะรอยกันดู จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้รับมา โอเคครับ มาเริ่มกันที่ฉากแรกของเรื่องนี้ก่อนเลย ภาพที่เราเห็นมันคืออะไรกันแน่ครับ คนกลุ่มหนึ่งกำลังรื้อลวดหนามที่ไม่ใช่ลวดหนามธรรมดาธรรมดาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลระบุชัดเจนว่าเป็นรั้วลวดหนามหีบเพลง หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า concertina wire คือมันไม่ใช่รั้วลวดหนามเส้นๆที่เราเห็นตามไร่นานะคะ แต่มันเป็นแบบขดเป็นวงซ้อนๆกัน มีใบมีดคมๆติดอยู่ตลอดแนว เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในทางทหารโดยเฉพาะเลย เพื่อการป้องกันและสกัดกั้นอย่างจริงจัง การติดตั้งรั้วแบบนี้มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่า นี่คือพื้นที่ควบคุมทางทหาร
โห แค่ชนิดของรั้วก็บอกอะไรได้เยอะแล้วนะครับ ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วจิตที่ทำให้เรื่องมันไปไกลกว่าแค่การรื้อถอน ก็คือภาพธงชาติจีนที่ถูกชูขึ้นมาในที่เกิดเหตุ ตรงนี้แหละที่เป็นเหมือนการสาดน้ำมันเข้ากองไฟเลย
ถูกต้อง100%เลยค่ะ ประเด็นเรื่องธงชาตินี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เพราะมันเปลี่ยนการกระทำที่อาจจะมองว่าเป็นแค่ความขัดแย้งส่วนบุคคลของกลุ่มพ่อค้า ให้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการท้าทายอำนาจรัฐขึ้นมาทันที ในสายตาของคนที่เห็นคลิป มันไม่ใช่แค่คนจีนรื้อรั้วอีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกตีความไปว่า รัฐจีนหรือทุนจีนกำลังแสดงพลังในพื้นที่อธิปไตยของไทย ซึ่งนั่นคือจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันละเอียดอ่อนและอันตรายมาก
เข้าใจเลยครับ ทีนี้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นที่ไหนกันแน่ครับ เพราะชายแดนไทยกัมพูชาก็ยาวมาก
จุดเกิดเหตุคือบริเวณที่เรียกว่าบ้านทมมาดา ในจังหวัดโพธิสัตว์ของกัมพูชาค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะอยู่ตรงข้ามกับอำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดของฝั่งไทยพอดี ความน่าสนใจของพื้นที่ตรงนี้คือ มันไม่ใช่แค่หมู่บ้านชายแดนธรรมดาธรรมดา แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มันกลายเป็นศูนย์กลางการลงทุนขนาดใหญ่ของกลุ่มทุนจีน มีทั้งคาสิโน โรงแรมขนาดใหญ่ แล้วก็กำลังถูกพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วย
แปลว่าตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ธุรกันดารแต่เป็นจุดยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญมาก และนั่นก็ยิ่งทำให้เรื่องซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะมันมีผลประโยชน์มหาศาลเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วทำไมทหารไทยจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด ถึงต้องไปวางรั้วลวดหนามหีบเพลงตรงนั้นตั้งแต่แรกครับ
คือพื้นที่ตรงบ่อไร่ธรรมาดาเป็นพื้นที่ที่มีความทับซ้อนและมีความละเอียดอ่อนเรื่องเส้นเขตแดนมาอย่างยาวนานค่ะ การปักปันเขตแดนยังไม่สมบูรณ์100%ในบางจุด ดังนั้นการที่ทหารเราเข้าไปวางแนวรั้ว มันคือการปฏิบัติการตามปกติเพื่อแสดงขอบเขตพื้นที่ที่เราควบคุมดูแลอยู่ หรือ area of control เป็นการยืนยันว่าถึงตรงนี้นะ คือพื้นที่ในความรับผิดชอบด้านความมั่นคงของไทย เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมข้ามแดนและรักษาอธิปไตยตามแนวปฏิบัติค่ะ
โอเค พอจะเห็นภาพความตึงเครียดของพื้นที่แล้วครับ คือฝั่งหนึ่งก็มีการลงทุนทางเศรษฐกิจมหาศาล อีกฝั่งก็ต้องรักษาความมั่นคงในพื้นที่ที่ยังมีความคลุมเครือเรื่องเขตแดนอยู่ แล้วในมุมของฝั่งนักธุรกิจจีนนะครับ เขามีเหตุผลอะไรที่ต้องลงมือรื้อรั้วที่ทหารเอามาวางด้วยตัวเองขนาดนั้น เขาไม่ได้มองว่านี่เป็นการกระทำทางการเมืองเลยเหรอครับ
จากข้อมูลที่ปรากฏนะคะ เหตุผลที่เขาชี้แจงกับฝ่ายไทยในเวลาต่อมา เป็นเรื่องธุรกิจล้วนๆเลยค่ะ เขามองว่ารั้วลวดหนามที่ทหารเอามาวาง มันไปขวางอยู่หน้าร้านค้าของเขาพอดีทำให้ลูกค้าเข้าออกไม่สะดวก มันกระทบกับการทำมาหากินของเขาโดยตรง
ก็คือมุมมองเขาคือเรื่องปากท้องล้วนๆ
ใช่ค่ะ และมีอีกประเด็นที่เขายกขึ้นมาคือ เขากังวลว่าการมีรั้วสูงๆมาขวางแบบนั้น มันจะกลายเป็นมุมอับสายตาทำให้เกิดช่องโหว่ให้โจรหรือผู้ไม่หวังดีเข้ามาขโมยของในร้านได้ง่ายขึ้น ดังนั้นในมุมของเขา การรื้อถอนคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทางธุรกิจ ไม่ได้มีเจตนาจะท้าทายอำนาจรัฐไทยเลยแม้แต่น้อย แต่แน่นอนว่าการกระทำของเขา มันถูกตีความไปคนละเรื่องเลย โดยเฉพาะเมื่อมีภาพธงชาติเข้ามาเกี่ยวข้อง
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็ทำเพื่อธุรกิจ อีกฝั่งก็มองในมุมความมั่นคงของชาติ พอเรื่องมันแดงขึ้นมาจากการแชร์คลิปว่อนเน็ต ฝ่ายไทยเราจัดการกับสถานการณ์เฉพาะหน้ายังไงครับ เพราะปล่อยไว้นานคงไม่ดีแน่
ทันทีเลยค่ะ พอผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดทราบเรื่อง ก็สั่งการให้กำลังพลในพื้นที่เข้าไประงับเหตุ และเข้าสู่กระบวนการเจรจาทันที ไม่ได้มีการใช้ความรุนแรงหรือปล่อยให้สถานการณ์บานปลายนะคะ จุดยืนของฝ่ายไทยชัดเจนมาก คือการเข้าไปชี้แจงว่าพื้นที่ตรงนี้อยู่ในการควบคุมดูแลของฝ่ายไทย การกระทำใด ๆ โดยพลการถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ เป็นการยืนยันอำนาจรัฐอย่างหนักแน่น แต่ก็เปิดช่องทางการเจรจาไว้
แล้วผลการเจรจาออกมาเป็นยังไงครับ สุดท้ายเรื่องนี้มันจบลงแบบไหนครับ
ผลลัพธ์คือการหาทางออกที่ประนีประนอมกันได้ค่ะ เพื่อลดความขัดแย้ง แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องการทำมาหากินของฝั่งร้านค้าจีน ทหารไทยจึงยอมขยับแนวลวดหนาม จากเดิมที่อยู่หน้าร้านไปกั้นไว้ที่หลังร้านแทน วิธีนี้ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่วินวินทั้งสองฝ่าย
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่ามัน win-win ยังไง
ในมุมของร้านค้าจีน ทางเข้าร้านก็กลับมาเปิดโล่งเหมือนเดิม เขาสามารถทำธุรกิจต่อไปได้ ความกังวลเรื่องลูกค้าไม่สะดวก หรือการเกิดมุมอับก็หมดไป ส่วนในมุมของฝ่ายไทย แม้จะมีการขยับแนวรั้ว แต่หัวใจสำคัญคือแนวป้องกันยังคงอยู่ และที่สำคัญที่สุดคือ ทหารไทยยังคงเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์และพื้นที่นั้นได้เหมือนเดิม ไม่ได้มีการสูญเสียพื้นที่หรืออธิปไตยใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ
นี่คือประเด็นสำคัญที่กองทัพเรือออกมาแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเลยใช่ไหมครับ ที่ใช้คำว่าเรายังคงควบคุมพื้นที่หรือ hold ground ได้อยู่เหมือนเดิม เพื่อสยบข่าวลือต่างๆ นานาที่บอกว่าเรายอมถอย หรือเสียดินแดนไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ การสื่อสารประเด็นนี้สำคัญมาก เพราะมันช่วยคลายความกังวลของประชาชนได้โดยตรง การออกมายืนยันสถานการณ์ควบคุมพื้นที่ คือการบอกว่า แม้จะมีการปรับเปลี่ยนทางยุทธวิธีเล็กน้อย เพื่อลดความขึงเครียด แต่ในทางยุทธศาสตร์แล้วอำนาจในการตัดสินใจและการควบคุมพื้นที่ยังเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์
เอาล่ะครับ มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องนี้กัน ถ้ามองเผินๆ เหตุการณ์เฉพาะหน้ามันก็จบลงด้วยดี มีการเจรจา ฝ่ายไทยก็ยังคุมพื้นที่ได้เหมือนเดิม และทำไมเรื่องนี้ถึงยังกลายเป็นดราม่าใหญ่โตในโลกออนไลน์ได้ขนาดนี้ล่ะครับ อะไรคือเส้นประสาทที่เหตุการณ์นี้ไปสะกิดโดนเข้าอย่างจัง
อืม สิ่งที่น่าสนใจมากคือ เหตุการณ์นี้มันทำหน้าที่เหมือนตัวจุดชนวนค่ะ มันไปกระตุ้นความรู้สึกกังวลที่คนไทยมีสะสมอยู่ในใจมานานแล้ว จากข้อมูลและกระแสตอบรับในสังคม เราพอจะสรุปปัจจัยที่ทำให้เรื่องนี้อ่อนไหวเป็นพิเศษได้ 3 ข้อหลักๆ ข้อแรกสุดเลยก็คือสัญลักษณ์ของธงชาติจีน อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้น
ครับ ภาพธงชาติมันทรงพลังจริง ๆ
มันทรงพลังเพราะมันถูกเชื่อมโยงเข้ากับภาพจำเรื่องทุนจีนสีเทาทันที ในความรู้สึกของคนไทยจำนวนมาก ภาพของทุนกลุ่มนี้คือการเข้ามาทำธุรกิจที่อาจจะไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายไทยเสมอไป มีอิทธิพล มีอำนาจเงิน และบางครั้งก็ดูเหมือนจะอยู่เหนือกฎหมาย พอมีภาพคนจีนชูธงชาติพร้อมกับรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างของทางการไทย ภาพจำเหล่านี้มันก็ถูกเรียกกลับมาทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ธงของประเทศจีน แต่ในบริบทนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของทุนสีเทาที่กำลังรุกคืบเข้ามาถึงชายแดนบ้านเรา
เหมือนกับว่าการกระทำนั้นมันไปยืนยันความเชื่อหรือความกลัวที่คนไทยรู้สึกกันอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ ว่าอิทธิพลของทุนต่างชาติมันกำลังเติบโตจนน่ากังวล
ใช่เลยค่ะ และมันก็นำไปสู่ปัจจัยที่ 2 ที่เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออก นั่นคือความอ่อนไหวเรื่องดินแดน ต้องไม่ลืมว่าพื้นที่บ่อไร่โทโมดา มีประวัติศาสตร์เรื่องการปักแปลนเขตแดนที่ยังไม่สิ้นสุด คนไทยโดยเฉพาะคนในพื้นที่มีความรู้สึกผูกพันและหวงแหนกับดินแดนแถบนี้มาก การที่มีคนต่างชาติ ไม่ว่าจะชาติไหนก็ตาม เข้ามาแสดงบทบาทหรือทำอะไรที่ดูเหมือนเป็นการท้าทายในพื้นที่อ่อนไหวแบบนี้ มันกระตุ้นความรู้สึกเรื่องการสูญเสียอธิปไตยได้ง่ายมาก
แม้ในทางปฏิบัติจะยังไม่มีการเสียดินแดนจริง ๆ เลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แต่ในทางความรู้สึกคือมันถูกคุกคามไปแล้ว
ถูกต้องค่ะ ความรู้สึกมันถูกกระตุ้นขึ้นมาแล้ว เพราะมันไปซ้อนทับกับประวัติศาสตร์บาดแผลเรื่องเขตแดนที่เราเคยมีกับประเทศเพื่อนบ้านในอดีต พอมีภาพคนต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่แบบนี้ คนก็จะรู้สึกทันทีว่า นี่มันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า มันเป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติที่เกิดจากความทรงจำร่วมกันของคนในชาติ
และปัจจัยสุดท้ายที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นไฟลามทุ่ง ก็คงเป็นภาพรวมของสถานการณ์ในภูมิภาคนี้ ที่เราเห็นข่าวทำนองนี้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ
ในระดับภูมิภาค ข่าวนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มันเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวมากมายเกี่ยวกับอิทธิพลของทุนจีนในประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งในกัมพูชา เมียนมาหรือลาวที่มีเรื่องราวของเขตเศรษฐกิจพิเศษ เมืองใหม่ หรือธุรกิจสีเทาที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เพราะเหตุการณ์รื้อรั้วนี้เกิดขึ้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา มันจึงตอกย้ำภาพจำเดิมๆที่สังคมไทยมีต่อสถานการณ์ในภูมิภาคทันที
คนเลยเชื่อมโยงว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่บ้านเรา มันเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้นรอบๆตัวเรา ไม่ใช่แค่เหตุการณ์เดียวๆ
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นภาพแทนของความกังวลทั้งหมดที่สังคมมีต่อปัญหานี้ ทั้ง 3 ปัจจัยนี้คือสัญลักษณ์ธงชาติที่เชื่อมโยงกับทุนสีเทา ความอ่อนไหวเรื่องดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และภาพจำของสถานการณ์ในระดับภูมิภาค มันผสมปนเปกันจนทำให้เหตุการณ์รื้อรั้วลวดหนามธรรมดาธรรมดากลายเป็นประเด็นที่กระทบความรู้สึกมั่นคงของชาติไปในที่สุด
ฟังดูแล้วก็เข้าใจได้เลยครับว่าทำไมกระแสมันถึงรุนแรงขนาดนั้น สรุปก็คือในแง่ของเหตุการณ์เฉพาะหน้า ความขัดแย้งเรื่องการรื้อลวดหนาม มันจบลงแล้วด้วยการเจรจา และฝ่ายไทยยังคงควบคุมพื้นที่ไว้ได้ทั้งหมด แต่ในแง่ของภาพลักษณ์และแรงกระเพื่อมทางความรู้สึกที่เกิดขึ้น มันยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหน
ถูกต้องค่ะ แม้รั้วลวดหนามทางกายภาพจะถูกขยับไปแค่ไม่กี่เมตร แต่เส้นแบ่งทางความรู้สึกและความมั่นคงในใจของคนไทยได้ถูกท้าทายไปแล้วเรียบร้อย เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นความกังวลใจที่หยั่งรากลึก เกี่ยวกับอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองของทุนต่างชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เปราะบางตามแนวชายแดน
มันทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราต้องขบคิดกันต่อเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันทิ้งคำถามที่สำคัญมากไว้ว่า ในระยะยาวเราจะสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องพึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติ กับการปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติไปพร้อม ๆ กันอย่างไร การขยับรั้วลวดหนามครั้งนี้อาจจะจบลงแล้ว แต่การหาจุดสมดุลที่ว่านี้ คือความท้าทายที่แท้จริงที่รอเราอยู่ข้างหน้าค่ะ